อ่ะกั้งครับเป็นยังไงวันนี้ห้าปี
ครับ
Acts Channel แล้วอ่ะอวยพรช่องนิดนึง
ครับผมก็ Acts Channel นี่นะฮะก็อยากให้อยู่กับพวกเรานานๆนะครับ ห้า ปีนะครับ ตอนนี้ The Star ก็มีมา สิบ ปีก็อยากให้อยู่กันนานๆ อยู่ด้วยกันตลอดไปนะครับผมก็ Acts Channel นะครับเป็น Channel ที่ว่าทุกคนดูได้เพราะว่าในศิลปินทั้งหมดใน Exact ไม่ว่าจะเป็นละครหรือต่างๆ ทุกอย่างจะอัปเดตใน Channel นี้นะครับผมก็อยากให้ทุกคนนะฮะคอยติดตามผลงานที่ Acts Channel ด้วยครับ
เออสำหรับตัวเราตอนนี้หลังจากที่แบบเข้าวงการมาชีวิตเปลี่ยนอะไรยังไงบ้างไหมคะ
ครับผมก็ตอนนี้นะฮะก็มีมีรู้สึกว่ามีความสุขมากขึ้นนะครับผมก็คือเหมือนทุกครั้งที่ตื่นขึ้นมาเรารู้แล้วว่าเฮ้ยวันนี้เราทำงานอะไร เรารู้ตารางเราก่อนอย่างเงี้ยฮะเราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยดีใจวันนี้ได้ถ่ายหนังสือนะ วันนี้ได้เอ่ออัดเพลงอัดซิงเกิลนะ ก็รู้สึกเหมือนมีความสุขมากขึ้นนะครับ
งานเราตอนนี้มีอะไรให้ติดตามบ้างคะกัน
ครับผมก็ถ้าเป็นงานกั้งนะฮะตอนนี้ก็มีซิงเกิลนะครับผมเป็นซิงเกิลของกั้งเองฮะชื่อเพลงว่าจับครับผมจับ แนวเพลงเป็นแนวเต้นฮะเป็นแนวเต้นที่กั้งชอบ แล้วก็เป็นแนวที่ว่ากั้งเชื่อว่าทุกคนได้ยินแล้วต้องเต้นตามครับผมเพราะว่าเป็นเพลงที่แบบว่าออกออกแนวแบบโจ๊ะๆนิดหน่อยอ่า
คืออัดไปแล้วใช่ไหมคะกั้ง
อัดเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ถ่าย เอ็ม วี คาราโอเกะไปแล้วเรียบร้อยฮะก็เพราะว่าซิงเกิลนี้จะอยู่ในอัลบั้ม ten Years of Love ด้วยครับผมก็จะวางแผงวันที่ หก มิถุนายนนี้ครับผม
มีส่วนร่วมยังไงบ้างครับกั้งกับซิงเกิลนี้
ครับผมก็ซิงเกิลนี้นะฮะก็ถ้ามีส่วนร่วมอาจจะเป็นท่อนท่อนแรปข้างหน้านิดเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าก็เป็นเหมือนสิ่งที่เรารู้สึกว่าเออมันเป็นตัวเราครับผมก็เลยเอานำเสนอใส่เข้าไปด้วยนิดนึงครับ
สายเต้นอย่างนี้มันจะมีการทับลายกันเกิดขึ้นไหมคะเพราะว่าสายเต้นของของทาง The Star ก็มีหลายคน
ครับผมก็ก็มาสายเต้นแต่ละคนเราก็มีโอกาสได้ร่วมตอนคอนเสิร์ตเอ่อคอนเสิร์ตเขาเรียกว่าประกาศผลแล้วคอนเสิร์ตประกาศผลเราก็มีได้เต้นกับพี่ฮั่นพี่แกงส้มอะไรอย่างเงี้ยครับเรารู้สึกว่า character แต่ละคนคือไม่เหมือนกันเลยครับผมก็อย่างซีดีก็เป็นสายเต้นใช่ไหมครับแต่ว่าอย่างกั้งกับซีดีก็คนละแนวกันพี่ฮั่นหรือว่าพี่แกงอย่างเงี้ยก็คนละแนวกันเราคิดว่าเหมือนเราเอามารวมกันแล้วเรามานำเสนอเป็นโชว์มันน่าจะเป็นโชว์อะไรที่น่าตื่นเต้นดีครับ
ไม่กลัวการเปรียบเทียบที่เกิดขึ้นใช่ไหมคะ
ไม่ไม่กลัวนะครับเพราะว่าเหมือนเรารู้สึกคือในความรู้สึกของพวกเราเรายังรู้สึกเองเลยว่าเราไม่เหมือนกัน เราไม่ได้มีอะไรที่แบบว่าจะมาทับลายกันหรือว่าจะมาเหมือนแทนที่กันนะครับ เราก็เลยรู้สึกว่าเราทำให้เต็มที่แล้วก็แต่ละคนมี character ของตัวเองก็มุ่งไปในด้านของตัวเองเท่านั้นครับ
อ่าทีนี้มันมีผู้ใหญ่เหมือนคุยคุยเรื่องบทละครกับเราแล้วนี่จริงๆ
อันนี้ก็ยังไม่ทราบเลยครับ <laughs> บอกเลยครับว่ายังไม่ทราบเลยครับว่าเรื่องละครอะไรอย่างงี้เพราะว่าเหมือนที่กั้งได้ยินมาแล้วก็ที่กั้งทำอยู่ตอนนี้คือเป็นเกี่ยวกับซิงเกิลแล้วก็คอนเสิร์ตใหญ่ ten Years of Love เท่านั้นครับ
แต่ยังไม่มีใครเรียกเราเข้าไปคุยนะเรื่องบทเรื่องละคร
ยังเลยครับยังเลยครับ
ถ้ามีละครมาพร้อมไหมครับกั้งตอนนี้
ก็ถ้ามีโอกาสครับกั้งอยากลองทุกๆด้านอยู่แล้วครับไม่ว่าจะเป็นละครหรือแบบละครเวทีต่างๆพิธีกรอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือเราเราชอบในวงการเนี่ยครับก็มีอะไรที่เราเก็บเป็นประสบการณ์ได้เราก็อยากจะทำให้เต็มที่ครับ
มีบทไหนหรือว่าแนวไหนที่เราอยากเล่นไหมคะแบบในใจอ่ะ
โอ้บทไหนอะครับจริงๆเราก็เอ้ยเราก็ยังมีความเป็นวัยรุ่นอยู่นะ <laughs> เราก็อาจจะชอบแบบแนวแบบว่าเอ้ยอาจจะเป็นแบบว่าถ้าเป็นแบบเหมือนฮอร์โมนอะไรอย่างเงี้ยเอ้ยเราก็น่าสนใจดีอะไรเงี้ยครับหรือว่าถ้าสมมติเป็นละครก็อาจจะเป็นแบบว่าเอ้ยวัยรุ่นนิดหน่อยหรือว่าก็อาจจะมีแบบพลิกบทเป็นว่าแบบว่าอาจจะโตขึ้นเป็นยี่สิบสี่ยี่สิบห้าอะไรอย่างเงี้ยก็โอเคครับคือชอบทุกแนวเลยครับ
ตอนนี้มีเรียนการแสดงอะไรยังไงบ้าง
การเรียนนะครับ อ่าคือตอนครับตอนนี้ก็เพิ่งออกมาก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้มีโอกาสเรียนอะไรมากนะครับแต่ว่าก็อย่างเรียนร้องเรียนเต้นก็ตลอดครับผมแต่ว่าอ่า acting ก็อาจจะมีบ้างมาเสริมตอนถ่าย เอ็ม วี อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่ายังไม่ได้ลงจริงจังครับ
แล้วเรื่องเรียนเราอะคะเรียนที่มหาลัยเราจบหรือยังใกล้หรือยัง
ก็เอ่อตอนเข้าบ้าน The Star กั้ง drop ไว้เทอมหนึ่งอะฮะพอ drop ไว้เทอมหนึ่งแล้วตอนนี้มันยาวมาถึงปิดเทอมพอดีครับผมช่วงนี้ก็เลยเป็นช่วงลุยงานเต็มๆครับเพราะว่ารอเปิดเทอมอีกทีก็หลังคอนเสิร์ตใหญ่เลยฮะแล้วเราก็รอลุยอีกทีว่าเออเราจะเรียนเราจะลงน้อยลงไหมหรืออะไรยังไงแต่ก็อยากทำให้ได้เต็มที่ครับอยากเรียนไปด้วย
เรากลัวมีผลกระทบกับการเรียนไหมคะ
กลัวนิดกลัวนิดนึงฮะคือเรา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  ไม่เชิงห่วงเรื่องเรียนแต่เราก็ยังมีความรู้สึกว่าเออเรายังอยากเรียนอยู่อะไรเงี้ยครับก็อยากจะทำให้ได้เต็มที่มากกว่าเพราะเราก็ไม่รู้ว่าอีกสามเดือนสี่เดือนข้างหน้างานเราจะเป็นยังไงหรือหรือว่าการเรียนก็อาจจะแบบว่าเออช่วยได้ด้วยอะไรเงี้ยเราก็อยากจะเรียนไปด้วยครับผม
คุณพ่อคุณแม่ว่าไงบ้างเรื่องเรียน
ก็คุณพ่อแม่ก็บอกอะครับว่าว่าถ้าสมมติเราไหวอย่างเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าเออเรายังพอลงได้ตัวสองตัวอะไรเงี้ยครับก็อยากอยากลงไว้ก่อนไม่อยากจะทิ้งว่างไม่อยากจะทิ้งเรียนให้ยาวไปเลยอะไรเงี้ยครับ ไม่นะครับไม่ซีเรียสครับเพราะว่าเหมือนเราเราก็มีรุ่นน้องอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็หรือรุ่นน้องๆเงี้ยเราก็รู้จักอะไรเงี้ยครับก็เลยรู้สึกว่าเออถ้าเราจบช้ากว่าเพื่อนก็เพื่อนเขาก็ไปทำงานเราก็เหมือนเราทำงานไปด้วยเรื่อยๆอะไรเงี้ยแล้วก็อีกอย่างคือกั้งข้ามชั้นมาปีหนึ่งด้วยครับตอนอ่าตอนกั้งจบม ห้าแล้วก็กั้งข้ามม หกมาแล้วกั้งก็เข้าเลยครับก็ถ้า late สักปีสองปีก็โอเคอยู่ครับ
ค่อยๆเก็บไป
ครับผม